สวัสดีครับ เบิดสุผู้สุคน
มาลอยศาลากลาง
นี่มาลอยกระทงศาลากลางทุกคน
คนหลายหลายพี่น้อง
คนหลายคัก โอ้ บรรยากาศดีขนาดทุกคน คนนะ
บุญรักษาเด้อ
นี่จะมาลอยกระทงทุกคน
กระทงหลายหลาย
นี่ให้เจ้าหน้าที่เขา แต่ว่าลมมันแฮงทุกคน ลมแฮงไฟดับ
ไปเลย
พี่ครับ นี่ไปแล้วทุกคนกระทง แต่ว่าไฟมันดับทุกคน ไฟดับซ้ำ
ไปแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ ไฟมันไฟดับไป ยังอยู่ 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 โอ้ ดับแล้ว แต่ว่าบรรยากาศครึกครื้นขนาดทุกคน
โอ้ย ฝั่งโน้นกับพุ้น
อันนั้นเป็นเจดีย์ทุกคน งานเจดีย์ ฝั่งนั้นเป็นงานเจดีย์ เป็นเจดีย์ คนหลายหลายทุกคนนะ บรรยากาศคักขนาด
เรือ
ไม่เอา พี่ไม่ถ่าย
แต่ว่าไฟบ่เหลือทุกคน ไฟดับเบิด คนก็หลายคักทุกคนเด้อ คน บรรยากาศดีขนาด คนก็หลายเติบเด้อทุกคน บรรยากาศครึกครื้นดีอยู่ มางานลอยกระทงทุกคน โอ้ คนหลายคัก พามาชมบรรยากาศทุกคน ลอยกระทงอยู่ศาลากลางทุกคนเด้อ บรรยากาศครึกครื้นดีขนาดนี้ กระทง สุดยอด
เอาไปไหนครับ
นี่ทุกคน ໄປເຮັດຫຍັງ?
ໄປຫາຊື້ດິ ຊື້ແນວກິນ. คนมันเยอะ ไปป่ะ?
ເມືອເລີຍກໍເມືອໄປ ບໍ່ຊື້ຂອງກິນຂອງຢາກບໍ່? ນີ້ທຸກຄົນ ລອຍກະທົງແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ ບັດນີ້ກໍຊິກັບແລ້ວທຸກຄົນ ບັດນີ້ຍ່າງກັບ. ໂອ້ ຄົນໜາແໜ້ນຂະໜາດທຸກຄົນເອີຍ. ໂອ້ ມີຝຣັ່ງນຳທຸກຄົນເອີຍ. ຂອງກິນຂອງຂາຍກໍເຕັມທຸກຄົນເອີຍ. ປາໝຶກມັນນີ້ ໄຂ່ປາໝຶກນີ້ນະ.
ยังไม่ไปนะ ต้องตามอีก ไม่ใช่
โอ้ คนหลายคัก แน่นขนาดทุกคน
นี่ไม้เท่าไหร่คะ เป็นตัวเหรอพี่อันนี้
มีสาย
กินนี่ก่อน
ก่อนได้พี่ เกลือหอมครับ เกลือหอม ไปเสื้อผ้า ห้องน้ำ ห้องนอน ห้องครัว รถยนต์ได้นะพี่ ดูกันก่อนได้นะพี่ ถุงละ 20 บาท สามถุง 50
แน่ทุกคน บัดนี้ก็สิกลับแล้วทุกคนเอ้ย โอ้ คนหลายอีหลี แน่นเป็นแน่นทุกคนเอ้ย วันนี้ก็สิออกมาหามอไซค์ทุกคน เอามอไซค์ไว้ข้างนอก คนหลายคักทุกคนเอ้ย คนกำลังหลั่งมา ไหลมา เต็มชุลมุนกันอยู่ เนี่ย หาเบิ่งมอไซค์ก่อนทุกคนเอ้ย โอ้ เบิ่งเด้คน เต็มอยู่ทุกคนเอ้ย พู้นมอไซค์พู้น
อ้าว บ่ได้บอกเขาบ่ บ่ได้บอกเขาบ่
นี่เห็นแล้วทุกคน มอไซค์ ทุกคน
บ่ได้บอกเขาบ่ล่ะ อันนี้เขาบอกเขาสิ
บ่บอกครับ เอาพี่น้อง
ลาไปเด้อพี่น้องเด้อ
คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ มักก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยเด้อ สิ่งสำคัญเนาะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ แจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่แล้วทุกคน เอาคลิปนี้ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวกลับก่อนพี่น้อง อู้ คนหลายอีหลี สวัสดีครับ บาย